بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ภาคผลของ การอีหม่านการศรัทธา มันเป็นภาคผลเป็นประโยชน์เหนือสิ่งอื่นใด ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคุณค่า มีประโยชน์กับเรา แต่เมื่อเทียบกับการอีหม่านการศรัทธาแล้วนั้น เราจะเห็นว่าไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าเท่ากับการอีหม่านเท่ากับการศรัทธา และหนึ่งในคุณค่าของอีหม่านการศรัทธานั้นคือ วะมินฮาอันนัลมุมินีนบิลละห์แท้จริงผู้ที่ศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเราอัลลอฮ์สร้างเรา อัลลอฮ์ให้ริสกีเรา อัลลอฮ์ <coughs> คุ้มครองปกปักรักษาเรา มันทำให้เราได้ต้องสุญูดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำความดีกับอัลลอฮ์ วะบิกะมาลิฮิและศรัทธามั่นต่อความสมบูรณ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกลักษณะทุกสิฟะห์ที่สมบูรณ์แบบนั้นจะอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และทุกลักษณะที่บกพร่อง จะไม่มีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์นั้นกอนีคือไม่ต้องอาศัยสิ่งใด และทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มุฟตะกิรอนอิลัลลอฮ์ต้องอาศัยอัลลอฮ์ขาดอัลลอฮ์ไม่ได้ วะอิซามะติฮิ และศรัทธามั่นต่อความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกิบริยาอิฮิ และความ กิบริยะ ความโอ้อวด ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากะบิด อิซามะ กับกิบริยะความหมายจะใกล้เคียงกัน ว่ามัจดีฮีและความสูงส่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ศรัทธาเนี่ยจะมีลักษณะ จะศรัทธากับอีหม่านแบบนี้ ที่เขารู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เขารู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านเตาฮีด อัสมาอ์วะซิฟาติฮิลักษณะและพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา99พระนาม และ ศรัทธามั่นผ่านเตาฮีดรูบูบียะห์การที่เขาเห็นโลกเห็นจักรวาลเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นเครื่องยืนยัน ในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นในชะรีอะห์ความเพอร์เฟกต์ความสมบูรณ์แบบของชะรีอะห์บทบัญญัติ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญชาใช้เรามาที่มีแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ที่กลับมาสู่ตัวเราเนี่ย เราก็จะมีความ จะมีอีหม่านมีศรัทธามั่น นั่นคือลักษณะของผู้ที่ศรัทธานั้น เป็นอย่างไรล่ะมุมินที่ศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์ความสมบูรณ์แบบของอัลลอฮ์ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ความสูงส่งของอัลลอฮ์เนี่ย อะซอมุนนาซิยะกีนัน เป็นผู้ที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องความยะเกณ ความยะเกณกับความมั่นใจความยะเกณเนี่ยถือว่าเป็นแก่นของเตาฮีดแก่นของอีหม่านก็ว่าได้ นั่นคนที่รู้จักอัลลอฮ์ ศรัทธามั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านการรู้จักอัลลอฮฺดังที่กล่าวมาเนี่ย จะเป็นบุคคลที่อะซมุนนาซียากีนันเป็นคนที่มีความยาเกณฑ์มีความมั่นใจอันสูงส่งอันยิ่งใหญ่ เขาจะมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันนำมาซึ่งว่าตุมะนียาตันทำให้เขามีความสงบ มีความนิ่ง แม้เขาจะมีเรื่องเดือดร้อนมีปัญหามีอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะกลับไปหาที่อัลลอฮฺ จิตใจของเขานั้นจะผูกพันอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่พึ่ง นะเรื่องของอนาคตเขาได้ตะวักกัลมอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทำเต็มทำตามกำลังหน้าที่ของเขา เรื่องของอดีตที่ผ่านมาเขารู้เขามั่นใจว่า มันแก้ไขอะไรไม่ได้ ในขณะในเรื่องที่แก้ไขอะไรไม่ได้เนี่ยแต่เขารู้ว่าเขามีวิธีที่จะเปลี่ยน หรือที่จะดึงความดีในอดีตอันเจ็บปวดมาใช้กับชีวิตเขาได้เขาสามารถที่จะแปรเปลี่ยนความเจ็บปวดความลำบาก นะ กับปัญหากับอุปสรรคนั้นกลับกลายมาเป็นเนียมะเป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เขาจึงมั่นใจและเขาจึงไม่หดหู่เขาจึงไม่จมปลักอยู่ความโศกเศร้าในอดีตเพราะเขาเชื่อมั่น ในความรักความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีกับเขา เขาเชื่อ เขามีทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้เขาได้ตุมะนียะห์ วะตะวักกุลันอัลลอฮ์ เขาเป็นผู้ที่มีการตะวักกัลกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะอยู่ในหมวด <coughs> ใกล้ๆกันคล้ายๆกันความเยือกเย็นความมั่นใจเนี่ยมันทำให้ตุมะนียะห์ทำให้สงบ ไม่ฟุ้งซ่านไม่วิตกกังวล ตะวักกัลก็เป็นผลของการที่เรานั้นมีความยาเก่นกับอัลลอฮ์ทำให้เราได้มอบกับอัลลอฮ์พอมอบกับอัลลอฮ์แล้วนั้นมันทำให้เราโล่งสบายใจ คลายความวิตกกังวล วะซิกอตันบิวะดิฮิอัศศอดิกและเขาก็เชื่อมั่นในสัญญาของอัลลอฮ์ที่เป็นจริงอย่างแน่นอน เชื่อไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น เชื่อโดยที่ไม่กัก พอมีปัญหามีอุปสรรค นะเขาก็จะขอกับอัลลอฮ์อุดูอูนีอัสตะยิบละกุมขอกับเราสิแล้วเราจะให้เชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์นั้นจะรับการขอดุอาของเขา เชื่อมั่นว่ามัยยะตะวักกัลอัลลอฮ์ฟะฮุฮัสบุฮ์คนที่ตะวักกัลกับอัลลอฮ์พระองค์จะทรงดูแลจัดการให้ นั่นคือสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งสิ่งนี้มันต้องอาศัยการอีหม่านการศรัทธาเนี่ย เรื่องราวทั้งหมดเลยเนี่ยในประเด็นวันนี้ <coughs> มันเป็นเรื่องของนามธรรม มันจับต้องไม่ได้ จับต้องไม่ได้พลังต่างๆการอีหม่านการศรัทธาจับต้องไม่ได้แต่มันเป็นพลัง มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นได้ วะรอยาอันลิเราะห์มะติฮิ สำหรับมุมินผู้ศรัทธาเนี่ยเขาหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ได้ หวังในการช่วยเหลือหวังในการอภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นข้อแตกต่างที่ถ้าหากว่าเราได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วนั้นมันจะทำให้เรานั้นมีความรักในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมีความภาคภูมิใจ คนทั่วๆไปเนี่ยพอมีปัญหามีอุปสรรค ก็มีความเดือดร้อน <coughs> ซึ่งมุสลิมจริงๆแล้วนั้นก็มีก็เจ็บเหมือนกัน อินตะกูนูตะละมูนะฟะอินนะฮุมยะละมูนะกะมาตะละมูน หากพวกเขาคนทั่วๆไปเนี่ยเจ็บปวด ในโรคภัยไข้เจ็บ ในปัญหาในอุปสรรคเนี่ยมันก็มีกันนี่แหละ หมอฉีดยาหรืออุบัติเหตุมันก็เจ็บกัน แต่สิ่งที่มีความสำคัญคือวะตะรุญูนะมินัลลอฮิมาลายะรุญูน พวกท่านคือโอ้ผู้ศรัทธาผู้ที่เป็นมุมินเนี่ยพวกท่านเนี่ยหวังเนี่ยรอยะเนี่ย หวังจากอัลลอฮ์ได้ในสิ่งที่คนทั่วไปหวังไม่ได้ คนที่ไม่มีอัลลอฮ์หรือมีอัลลอฮ์ และไม่มีอัลลอฮ์แต่เสร็จแล้วไม่มีความรู้ในเรื่องราวดังกล่าวไม่มีความรักความผูกพันกับอัลลอฮ์ มันทำให้ขาด <coughs> ความดีอันเนี้ย จะไม่ได้นั้นรอยะหนึ่งจะเป็นหนึ่งที่มีความสำคัญมุมินลักษณะของผู้ศรัทธาจะต้องมีรอยะมีความหวังในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราะห์มะห์หวังในความโปรดปรานหวังในความช่วยเหลืออะไรก็ตามที่มีความเมตตาระหวังความหวังการอภัยจากอัลลอฮ์หวังการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์หวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์หวังผลบุญจากอัลลอฮ์เราหวังได้และเราจะได้แบบนั้น อานะอินดะซันนิอับดีบี เราจะให้เป็นไปตามสิ่งที่เขาคิดกับเราหวังกับเรา ว่าเขาฟันมินอิกอบิฮิมุมินผู้ศรัทธานั้นจะมีลักษณะที่กลัวในการลงทัณฑ์ของอัลลอฮ์เขาจะไม่กล้าที่ฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเป็นชีวิต ที่ไม่มีอุปสรรคไม่มีอะไรมาฉุดรั้งเขา การที่ฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์การที่ละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งไม่ให้เรานั้นได้รับความสำเร็จ เป็นเบรก <coughs> ที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่ทะยานไปข้างหน้า นั่นคนที่เป็นมุมินเขาจะกลัวอัลลอฮ์เสร็จแล้วเมื่อเขามีความผิดพลาดเกิดขึ้นเขาจะตะบัดตัวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันจะกลับไปหาการอีหม่านทั้งหมดเลยเนี่ย ถ้าไม่มีอีหม่านแล้วในสิ่งที่กล่าวมา 4-5 ประการซึ่งแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นเนี่ยโอ้โหมันคือความยิ่งใหญ่มันคือความต่าง นี่คือความดีงามที่ไม่มีสิ่งใดที่จะมาเทียบเท่าได้เนี่ย สำหรับมุมินผู้ศรัทธานั้นวะอะซอมุฮุม เป็นผู้ที่มีมากที่สุดมีความยิ่งใหญ่มากที่สุดอิจลาลันลิลละที่ให้ความสูงส่งกับอัลลอฮ์วะมุรอกบะตันและเฝ้าระวังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮ์ เราละหมาดเราเทิดอัลลอฮ์ให้ความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราได้ทำความดีในความรู้สึกของเราในขณะที่เราละหมาด เราจะให้ความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะเดียวกันชีวิตของเราเราก็จะมุรอกอบะตัน เฝ้าระวังไม่ให้เราพลาดไม่ให้เราได้ทำผิด ความรู้สึกคำว่ามุรอกอบะห์เนี่ยคือมีความรู้สึกว่าอันตะบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮูท่านทำความดีเหมือนประหนึ่งว่าท่านเห็นอัลลอฮ์ ฟะอิลลัมตะกุนตะรอฮูฟะอินนะฮูยะรอกะแม้ว่าท่านไม่เห็นอัลลอฮ์แต่มีความรู้สึกว่าพระองค์ทรงเห็นท่าน มันจะมีโฟกัสเราละหมาดแล้วใจเราก็จะละหมาดด้วย ในขณะที่เราจะฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์เราก็จะมีความรู้สึกว่ามุรอกอบะห์คืออัลลอฮ์เฝ้าระวังดูเราอยู่เราจึงไม่กล้า ฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นยิ่งใหญ่มากในประเด็นความรู้สึกดังกล่าว วะอะซะมุฮุมอิคลาซัน มุมินลักษณะของมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั้นจะมี ความยิ่งใหญ่ในเรื่องความอิคลาส <coughs> ความอิคลาส <coughs> ความบริสุทธิ์ใจซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของเตาฮีดเป็นหัวใจของอีหม่าน มันจะมีที่เขามุมินถ้าเป็นมุมินผู้ศรัทธาแล้วมันต้องมีความอิคลาส ถ้าไร้ซึ่งอิคลาสแล้วไม่ถือว่าเป็นมุมินที่มีความสมบูรณ์แบบ จะไม่ถือว่าเป็นมุสลิมที่แท้จริง นะทุกสิ่งทุกอย่างผูกติด อยู่กับความอิคลาส จะได้ ขนาดไหนได้หรือไม่ได้เราได้ผลบุญการตอบแทนจากอัลลอฮ์ จะได้น้อยได้มากอยู่กับความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจ อินนามัลอามาลุบินนิยาต การกระทำทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับการตั้งเจตนาวะอินนามาลิกุลลิมริอิมมานาวาแต่ละคนจะได้รับตามสิ่งที่ตนเองเจตนาเอาไว้ เจตนาอย่างไรได้อย่างไรได้อย่างนั้นเนียดอย่างไรได้อย่างนั้น วะซิดกัน และมีความมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงวะซิดกันแล้วเดี๋ยวขึ้นอยู่ซิดกันและมีความมุ่งมั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่มีอีหม่านจะมีลักษณะซิดจริงจังมุ่งมั่นกับอัลลอฮฺ ถือว่าเป็นหนึ่งในชูรูตเงื่อนไขสำคัญเลยจะต้องมีสิ่งนี้ ทุกคนมีปัญหาทุกคนมีอุปสรรค ที่เกิดขึ้น แต่ปัญหาอุปสรรคนั้นเพื่อเป็นการทดสอบอัสซิดทดสอบความจริงจังมุ่งมั่น มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้ตามที่ตนเองต้องการ มันไม่ได้หมายความว่าเมื่อเป็นมุมินแล้วนั้นจะไม่มีบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่ อะฮาซิบันนัสอายุตรกูอายะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูน มุมินผู้ศรัทธาพวกท่านคิดหรือว่าเมื่อศรัทธาเมื่ออีหม่านแล้วนั้นจะไม่ถูกบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลกัดฟะตันนัลลซีนะมินกับลิกุม เพราะแท้จริงแล้วนั้นเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบ บุคคลที่ก่อนหน้านี้ในบุคคลในยุคก่อนๆบรรดาซอฮาบะห์ตาบิอีนตาบิอีนทุกคน ก่อนในยุคเรานั้นก็มีบททดสอบในแต่ละยุคในแต่ละสมัยมีบททดสอบทุกคนแหละ ทำไมอัลลอฮ์จึงบททดสอบล่ะฟะละยะอะละมันอัลลอฮุลลซีนะซอดะกูเพื่ออัลลอฮ์จะได้ประจักษ์ว่าใครกันเป็นคนที่จริงซอดะกูเนี่ยจริง จริงจังมุ่งมั่นกับอัลลอฮ์ นั้นสำคัญมากเลยซิดก่อนก็หนึ่งในจิ๊กซอว์ที่มีความสำคัญ เมื่อศรัทธาแล้วนั้นเราต้องซิดต้องจริงจังต้องมุ่งมั่น คำว่าจริงจังมุ่งมั่นนั่นคือผ่านปัญหากับปัญหากับอุปสรรค สวรรค์ที่มีค่าจะมีค่าก็ต่อเมื่อว่าเรานั้นเป็นคนจริง สามารถที่ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคมาได้ ต้องอาศัยการซิดจริงจังแล้วก็มุ่งมั่น มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งมาถามท่านรอซูลุลลอฮ์มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ขอว่ายารอซูลุลลอฮ์สอนฉันสั้นๆกระชับกระชับเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องสอนเยอะ นะแล้วก็ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวตอบว่ากุลอามันตุบิลละห์ ให้ท่านจงกล่าวว่าฉันศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์อีมานศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์ซุมมัสตะกิมต่อมาก็ยืนหยัด กับสิ่งที่ท่านกล่าวนะคำว่าอิสตะกอมาอิสตะกิมนั่นคือซิดก่อนนั่นแหละ ต้องยืนหยัด ในปัญหาในอุปสรรคโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ย กับสถานการณ์กับเรื่องราวกับฟิตันบททดสอบต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา เต็มไปหมดเลย สิ่งดีๆเราไม่เคยได้เจอแต่เราเจอเรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ทำให้อีหม่านสั่นคลอน เจอคนเจอเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลย นั้นจะทำยังไงล่ะที่ทำให้เราได้ยืนหยัดได้คือต้องมีอีหม่านศรัทธามั่นเนี่ยดังกล่าวมาเนี่ยสัญญากับอัลลอฮ์เชื่อมั่นกับอัลลอฮ์ แต่อีหม่านต้องเข้มอีหม่านต้องมั่นคง อีหม่านต้องสะอาดมันทำให้ได้ซิดกอนนะนั่นคำว่าซิดเนี่ยแปลเยอะหน่อย แปลแบบนี้เองอ๋อซิดกอนในที่แปลว่าจริงจังแล้วก็มุ่งมั่น นะ แล้วคำว่าซิดกอนนั้น นะ ถือว่าเป็นหนึ่งในชูรุตของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะฮาซาสิ่งนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดเลยเนี่ย การที่ทำให้คน เป็นคนเหนือคน <coughs> อัลลอฮุนนัสเป็นคนเหนือคนเป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่ นะความเยือกเย็นความมั่นใจความสงบที่อยู่ในจิตใจการตะวักกัล นะการที่เขาวางใจเชื่อมั่นในสัญญาของอัลลอฮ์รอยะหวังกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีความรู้สึกให้ความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮ์มุรอกอบะห์ เฝ้าระวัง จิตใจตัวของเขาอยู่ตลอดเวลามีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจเนี่ยฮาซาทั้งหมดเลยเนี่ย ฮุวะคือศอลาฮุลกุลูบคือ ความ <coughs> ศอลาห์ ก็คือประโยชน์ต่างๆที่กลับมาสู่หัวจิตหัวใจของเขา ก็คือความสุขของหัวใจ จิตใจที่กล่าวมาทั้งหมดเลยเนี่ยซอลาฮุลกุลูบ คือจิตใจที่มีความสงบจิตใจที่มีความสุข ลาซาบีลุลาซาบีละอิลัยซึ่งไม่มีหนทางใดๆที่จะได้รับสิ่งนี้ ซอลาฮ์กุลูบจิตใจที่มีความผาสุก อิลลาบิลอีมานเราจะต้องอาศัยการอีมานการศรัทธากับอัลเลาะห์ทั้งหมดเลยที่กล่าวมาเนี่ย มันเป็นแก่นเป็นหัวใจของการศรัทธาของเราเป็นสิ่งที่สร้างความต่างในระหว่างผู้ศรัทธากับผู้ไร้ศรัทธามันอยู่ตรงเนี้ย หมายว่าอ๋อมันวัดกันที่เรื่องนี้เรื่องของจิตใจที่มากกว่า การที่อีมานศรัทธามั่นก็คือลักษณะดังกล่าวมาเนี่ย คนที่เขามีความยาเก่นคนที่เขามีความ อิคลาสคนที่เขามีความซิดจริงจังมุ่งมั่น คนที่เขานั้นอิจลาลันให้ความยิ่งใหญ่กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นพอมีสิ่งนี้แล้วนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีความสุข อีหม่านทำให้ซอละห์ความดีงาม ความสุขเกิดขึ้นกับจิตใจของเขา นั้นพยายามกลับไปดูเช็คดูว่าเราเนี่ยมีลักษณะดังกล่าวมาไหมการที่ว่าเราศรัทธาอีหม่านเนี่ยใจเรามีความสงบไหม ใจเราได้มีความมุ่งมั่นไหม ใจเราได้มีความเกรงกลัวอัลลอฮ์ไหม ใจเราได้มีการตะวักกัลมอบกับอัลลอฮ์ไหม นั่นคือสิ่งที่จะต้อง ไปทบทวนตัวเรานะ ประเด็นต่อมา ว่ามินฮาไอวะมินฟาวาอิลินอีมานส่วนหนึ่งจาก ประโยชน์ ภาคผลของการศรัทธาเนี่ย อันนะฮูลายุมกินุลอับดุ ก็คือว่าบ่าวปวงบุคคลผู้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์จะไม่สามารถอายะกูมะบิลอิคลาสลิลละห์ไม่สามารถที่จะสร้างความอิคลาสกับอัลลอฮ์ได้ วะลิอิบาดิลละห์และไม่สามารถ ที่จะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ได้ ไม่สามารถที่จะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ได้ วะนะซีฮะติฮิม และไม่สามารถที่จะนะซีฮะห์ที่จะ ตักเตือนบุคคลอื่น อาลาวะจฮิลกามานอย่างสมบูรณ์แบบได้ คือความอิคลาสจะไม่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบอิบาดะห์ของเราจะไม่สามารถเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ และการที่เขานะซีฮะห์ตักเตือนผู้อื่นถือว่าเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งการอิบาดะห์เนี่ย ความสมบูรณ์แบบไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ อิลลาบิลอีมานนอกจากต้องอีมานนะ ต้องศรัทธาเนี่ย เป็นแบบใดล่ะฟะอินนัลมุมินเพราะผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั้น ตุฮมิลุฮูอุบูดียะตุลละห์ การสักการะกับอิบาดะห์กับอัลลอฮ์นั้นถือว่าเป็นหน้าที่ของเขา หรือชักนำเขา ความหมายคือคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงเขาจะมีความรู้สึกว่า บ่าของเขา เป้าหมายของเขานั่นคือการแสดงออกถึงการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะมีความเข้าใจเขาจะมีความรู้สึกว่า สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาคือต้องตอบโจทย์ชีวิตของเขาต้องอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขารู้เขาเข้าใจ นะอายะห์ที่อัลลอฮ์ทรงซุบฮานะฮูทรงตรัสว่า วะมาคอลักตุลญินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน เราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สร้างยินตนใดไม่ได้สร้างมนุษย์ตนใดมา นอกจากเพื่ออุบูดียะห์เนี่ย อิบาดะห์สักการะกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว นั่นเขาจะมีความรู้สึกนี้อยู่ในใจของเขาพูดง่ายๆคือเขานะมีเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา นั่นคืออุบูดียะตุลลอฮ์ วะตอละบุตตะกรุบิอิลัลลอฮ์ และ เขามีเป้าหมายคือแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันความหมายมันจะใกล้เคียงกันนะ อุบูดียะห์การอิบาดะห์กับอัลลอฮ์นั่นคือการแสวงหาการตะกรุบกับอัลลอฮ์นั่นแหละให้ตัวได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ทำตนให้ได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงรักทรงพอพระทัย วะรอยาอุซวาบิฮิ และ แสวงหา การตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสวงหาความแสวงหาผลบุญแสวงหาสวรรค์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือเป้าหมายของมุมิน วัลคัชยะฮ์มินอิกาบิฮิ และเกรงกลัวอัลลอฮ์เกรงกลัวบทลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาหวังผลบุญจากอัลลอฮ์หวังสวรรค์จากอัลลอฮ์และกลัวนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะลัลกิยามบิลวาญิบาต ในการยืนหยัดการทำของวาญิบเขาจึงละหมาด เขาจึงซะกาต เขาจึงพูดดีๆเขาจึงทำซอดาเกาะห์เขาจึงอ่านกุรอาน หวังผลบุญจากอัลลอฮ์แล้ว เขาจึงละทิ้งของฮาราม ไม่นินทา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน นั่นแหละคือมุมิน อัลลตีลิลละห์ วาญิบาตเนี่ยอัลกิยาบิลวาญิบาตอัลลตีลิลละห์เขาจึงยืนหยัดในการทำของวาญิบ ที่เกี่ยวข้องกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วงเล็บฮักกุลลอฮ์นั่นแหละ วัลลตีลิอิบาดิลละห์และเขายืนหยัดทำของวาญิบที่เป็นที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ ก็ง่ายๆฮักกุลลอฮ์กับฮักกุลอาดัมนั่นแหละ ฮักกุลลอฮ์ต้องทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์โดยตรงการละหมาดบวชซะกาตเขาเรียกว่าฮักกุลลอฮ์ ฮักกุลอาดัมคือไม่ละเมิดสิทธิของคนอื่นไม่ไปนินทาเขาไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น ไม่ไป โกงเขา เขาจะมีความรู้สึกแบบนี้ อยู่ตลอดเวลา นั่นสำคัญนะดูเหมือน ไม่สำคัญแต่ความหมายคือฟะอินนัลมุมินเนี่ย มุมินนั้น ตุฮัมมิลุฮูหรือตุฮัมมิลุฮูอุบูดียะตุลลอฮ์ การสักการะการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์นั้นถือว่าเป็นหน้าที่ของเขาถือว่าเป็นเป้าหมายของเขาว่าตอนสองว่าตอลบุตตะกรุบอิลัลลอฮ์การแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ถือว่าเป็นหน้าที่ ของเขาเป็นเป้าหมายสำคัญของเขา เขาตื่นมาเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกที่ภาคภูมิใจ ในความรู้สึกที่ดีใจตื่นมาเพราะจะได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีชีวิต ที่ได้ทำความดีกับอัลลอฮ์ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัย แล้วก็หวังผลบุญ ในสิ่งที่ทำตื่นเช้ามาได้ทำหน้าที่ได้ละหมาด ได้ ปฏิบัติหน้าที่ของเรา แม้ออกไปทำมาหากินก็ตามแต่เขาก็มีเนียดมีเจตนาว่าการทำมาหากินของเขาเนี่ย เป็นสื่อเป็นวซีละห์ ที่ช่วยให้เขาได้กลับมาอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะเข้าไปในประเด็นในหนังสือ นะชะเราะห์หะดีษแต่รวมๆในวันนี้สรุปก็คือว่าความต่าง ของผู้ศรัทธาเนี่ย มีความต่างอันความต่างอันนำมาซึ่งความดีงามอันไม่อาจที่จะนำสิ่งอื่นมาเปรียบเทียบได้เลย การที่เขามีอีหม่านมีพลัง แรงบันดาลใจในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์เขามีเป้าหมายในชีวิตของเขา อันนั้นเป้าหมายในชีวิตของคนเราต้องมี และเป้าหมายที่ถูกต้องที่ใช่สำหรับเรานั่นคือ ทำยังไงที่จะชีวิตของเรานั้นได้ตะกรุบกับอัลลอฮ์แสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ ในทุกเรื่องราวในทุกเหตุการณ์ในทุกสถานการณ์จะจนยังไงทำให้เราได้ตะกรุบกับอัลลอฮ์ พอเรามีปัญหามีอุปสรรคเอ๊ะทำไงให้ปัญหาอุปสรรคของเรานั้นทำให้เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอ๊ะถ้าหากว่าเรารวยเราได้รับ เรามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราเราจะให้เหตุการณ์นั้นทำให้เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไร หมายว่าในวิถีชีวิตของเขาเนี่ยกรอบการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยจะอยู่กับอัลลอฮ์ อยู่กับอัลลอฮ์ซึ่งพออยู่กับอัลลอฮ์ในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยชีวิตของเขาก็จะดำเนินไปแบบ มีแต่สิ่งที่ดีในชีวิตของเขา การทำมาหากินการอยู่ในไร่อยู่ในสวนสิ่งที่เขาทำนั้นทั้งหมดเลย ผลลัพธ์ในแต่ละเรื่องราวนั้นจะมีมาอย่างไรสำหรับมุสลิมผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั้นเขาจะมีวิธีที่จะบริหารจัดการที่จะรับมือ ถ้าดีก็ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าไม่ดีเนี่ยก็ซอบัรอดทนยินดีพอใจ ถ้าความผิดพลาดเกิดขึ้นมาก็ตะบัดตัวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญเป็นวิถีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเป็นวิถีชีวิตที่มีแต่สิ่งที่ดีกับชีวิตเราและนั่นคือ พลังของการอีหม่านการศรัทธาและลักษณะของผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์แบบเป็นแบบนี้เองว่ามีแต่ปัจจัยมีแต่สิ่งที่ดี มีแต่สิ่งที่ซอละห์ สิ่งที่มาปรับปรุงความสุขในชีวิตของเขาอยู่ตลอดเวลาศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน